สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามบ่ายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย โดยลุง ปาทีโท
กินข้าวนำกันี
สบายด ลุง โด
แล้วเราได้เดือนค่ะ
ย กินข้าวนำกันนี่ได้
อืม
รอบ5 ปี
โดย
สำหรับเรารอบหลายปี
กินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถ้วยนำกันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้โอ้ยบ่ได้เห็นแต่หึงละเพิ่นว่า
เสียหน้าเสีย
โอ้ยโดยโดย
กินยาม จนลืม
โดย
ก่อนมีเวลามาหากันเนาะ
บ่ค่อยมีเวลาเนาะ ไผกะเวียกไผเวียกลาวเนาะลุง
ขายได้40แต่ซื้อไป60
<laughs>
เอามาเอามา
โดยขับรถลุงขับรถ
ย่อมบอกว่า
โดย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 
ย่อมมาเหนียว
อืมมา
เอานางไปเอ้ย
อันนี้แหละซื้อใหม่เป็น60
อืม
มาลูกค้ามาซื้อของบัตร40ถึง
เอา
ตักขึ้น
ลุบเลยบ่
เล็บของอยู่เบิดมือ
ปาทีโท
เจ๊ปอกมันนะเจ๊ปอกเอ้ย
นั่งรถนะปะ
อามา
โดย เด็ก
ที่ข้าวได้ที่ข้าวน้อยได้ อ๋อ
ให้หวนอยู่ให้แหละปักหน่อยเอ้ย
ไฟไปเห็ดหยัง
<laughs>
เอามาทางพี่
ยาปลาเลย
เองบอกให้เอาติ๊บข่าวมาให้เอง
มันบ่เทิงอ่าวบ่เทิงมันจะเขาเยอะ
ที่ข้าวน้อยกระโจกออกที่
โอ้
เรื่องกระยุก
จนแล่นพี่น้องเอ้ยพี่นางก็ได้
บ่ได้กิน เขา
ย่านอ่าวบ่ได้กินเนาะ จนแล่นโอ้ย
มาพี่กับพ่อใช่ไหม
ต้นแหน่หัวละตาตี
แม่แม่
อ้าวมากินข้าวห่อนนะมาพี่ข้าวห่อนนะ นะ
คืนนี้ร้อยพี่มาขึ้นนะพี่ก็ได้ข้างคุณอ่าวพี่
เป็นไหมล่ะ
มาขึ้นทางคุณอ่าวพี่ขับรถ
ไม่เคยตื่น
เป็นไหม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 
โดย
กินข้าวแล้วพี่น้องเด้อ
พี่น้องเอ้ย
อิ่มได้เสียหาค่ำนะเฮามันยากเลยนะ
กินบ่แซ่บบ่
โดย
แม่ อีเพื่อนมันจะกินข้าวกินน้ำตาลมาเหรอ
อีเอื้อยมันก็กินบ่แซ่บกันได้
ทำจานก่อนนะ
ถือกินไปตาสีเค็ม
เฮาว่าสิขึ้นไปหาอยู่ลุงลังเช้านี่ผัดยังคั่วหมูซอยเพิ่น
น่ะ
แล้วซะสติหมูเหรอสุ
<laughs> ไม่ร้อยบ่ได้เอามาซ้ำบ่ คั่วหมูซอยเขาเจ้าเขาเจ้าเอามาค้ำค้างหั่นเด้ ผัดสวยพอดีเพื่อแล้วก็10 โมงแล้วว่าลุงเจ้าว่าเมื่อพูดแล้วบ่จัก
อืม
ให้ขับมันแล้วมั้ง
ผัดพอดีสิไปอันรับหนูน้อยแน่ อันหมอนิดเด้ ลูกไอ้หมอนนั่น หลายปีแล้วเพิ่นบ่ทันได้
แต่งเนาะ
แต่งแล้วเพิ่นก็เลยเอาหมูมาค้ำก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
หมูมาให้เฒ่าให้แก่เพิ่น กินท่าเพิ่นว่า
ทำหาได้เนาะ
โดยซ้ำๆหาได้ เขาเจ้าก็ได้ก็เพื่อสิได้เนาะ
อืม
ตอนนี้กินแกงหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อแลงกับไปกินลาบงัว
ฮะงานใช่อีกแล้วลุง
น้องโอม
อ้าวโดยเฮานึกว่ากินแต่เช้าบ่แม่นเนาะมื้อแลงเนาะ
งานในแจวัดอ่ะเด้
ปาดพี่น้องเอ้ย
คนมาแล้วค่ะ
ก็มีอยู่ได้ลุง พักมีอยู่เขาเจ้านั่งอยู่ในโต๊ะในเต็นท์นะ
ก็มาแล้วกับเมีย
เฮาเดียวเพิ่นกินแต่เช้าเลยยัน
กูก็นั่งเลยก็นั่งเลยมันก็หลอกบ่
จากแล้วเฮาก็บ่ได้เที่ยวเบิ่งคัก
เอาสั่นจะมาขึ้นกู
บางมอนมานี่นี่บ่
มาแรง
อ่า
มาคืนเขาก็สั่นว่าลูกพี่หน่อย
โดย
ลูกเธอบ้าแค่ กล้อง พูดแล้วมีน้องนักเรียนบุญธรรมเลยว่ะ
มาเธอ
ลูก
บอกต้อง
มากล้อง
ลูกของเธอ
กินดองอย่างมันแม่โคตรมาแล้ว
เอ้ ยโพ
กูทีนี้กับแม่กูก็ได้
มีก็ได้
มีแต่ดองกับดองบาดนี่เอาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มือเลยนะ
มันว่าสองสามมื้อแล้วมันว่า
อื
ไม่ได้ทำมันว่าว่านห้วยมือแล้วมันว่า
ม โดย
ป้าคำว่าน ผมก็ผมเมื่อบ้าน
เอาเมียใส่ก่อนบอก
มันค่ำบ่
มันค่ำ
มาคำนะพวกนี้
ใหญ่โก้จะมาหากูอีกแล้วแหละ
ทำพวก
โดย
ลูกมันนะ ลูกมาเกี้ยน
บ่เคยพลาดได้เมื่ออย่างเคี้ยวนะเขามีงานเดือนแล้วนะ
แม่นเพิ่นบ่พลาดแล้วเพิ่นก็ได้ ต้องฮอดต้องถึงอยู่แล้ว
แม่น คือแม่นบริวารหนึ่งสองเนาะ
บ่ได้ป้า
เป็นน้อยมากตามกินดอกเอว่าเองเลย มันลูกไข่นั่น
โดย
เราไปเห็นยังไงเราเห็น
แกงหน่อไม้ก็แซ่บอยู่
บ่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่า มีหันย่อเข่าบ่ทันนะกัน
เพราะว่าตาบอด
เอามาไข่บ่ลาบที่นาเว้ย
หืม
เอ้าผมย่อเข่าได้ย่อเข่า
เราฝืนในงานนะเขากินแต่แกงอ่ะเอ้ย
เป็นมสี่พ่อ เราไปเราไม่เป็นมสี่หนาว
โดย
กับด่าเขากินนู่นขนาดบอกกันได้
ย่อเข่า
บ่ปานใดบ่
นี่นะพี่น้องเอ้ยลุงกับลุงตาบอดกับเบิ่งนะกว่าพอน้องมินนี่
โดยเฮาก็ว่าสิขึ้นไปถ่ายเพิ่นอยู่ลุงเอ้ย
โทรกลับมาหานางแคทว่าแคทจะโทรมาบ่บ่เขาโทรแต่เมื่อวานโอ้น้องมึงตาบอด
โดย
อืม
จักเป็นอะไรเนาะ
เอาโทรน้ำเลยเพิ่นว่า นี่เบิ่งในซ้ายเนี่ยเอาโทรน้ำแล้วเขามาเบิ่งโทรหานางแคท
และอันไปกวดแล้วเพิ่นว่าเป็นอันใดลุง
มันติดเสื้อ
ติดเชื้อ
แม่น
โดย
ยังมาทำมีเงินประกวดหนองเดียวนี่นะ
อ๋อ
เงินสิกินยายังบ่มี
เป็นเดือนสองเดือนนะบ่พี่
ว่าง่ายๆตั้งแต่เริ่มเป็นตะกี้บ่เจ้าไปกวดนะอ๋อโดยโดยโดย
เจ็บยามแรงยามเสา
เรื่องใครเนี่ยเนาะ
โดย
หมอนะ หมอตาสวรรค์
เอานอนแล้วไปดู ไปเห็น
นอน2 คืน 2 คืนกับ 3 มื้อก็กลับลงมา
โดย
กลับลงมาครอบอีกคืนไปบ้านนอน
เนี่ยคือมีแต่ตอนฮะ
6 คืน 7 มื้อ
มันจะน่าบอกเลย
บ่เซา
ก็ยังบ่เซาเนาะ
แม่นบ่เซาเจ็บ
โดย
กลับลงมาปัวหมอลาวบาด
คือแบบตำแหละคือนางคือแบบเรื่องมันตะเกีย
หมอลาวเพิ่นว่าแนวใดบาดนี้หมอลาวนี่
หมอลาวเพราะว่า อ้าวคนเฮ็ด
ถูกคนเฮ็ด
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้
วิทยาศาสตร์ครับ
อ้าวมันคือเป็นแนวนี้ว่ะ
ย ถูกเขาเจ้าใส่ของว่าซั่น
เออ
บอก
ถึงว่าเขา
มันไม่ได้
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
บอกปัญญาใหม่อีกแล้ว
คือหนึ่งนาที
อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะลุงเนาะ
แม่น
ต้องเชื่อวิทยาศาสตร์แน่แล้วก็เชื่อหมอดูหมอเดาแน่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่เชื่อ
แล้วก็ไปแก้แน่บ่ลุง
ยังบ่เชื่อ มาเบิ่งหมอที่สองนี่ก็เว้าคือกันว่าคนเฮ็ด
อืม
ว่าคนเฮ็ด
อืม
โอ้
ว่าเจ้าเขาว่า
ย
ไปหมอได้ก็คือกันเบิดก็บ่ว่ะ
โดย
ไปเบิ่งอยู่จำปาสักลูกเบิ่งกัน ลูกหาหมู่หมอลำเนี่ย เบิ่งก็ว่าคนเฮ็ด 100% น่ะพ่อเอ้ยซั่น
ว่าเถอะเนาะ
หวานเขาจังหวัดตาพา
อืม
เอ้าอยู่ปากเซอยู่จำปาสักยังรู้จักว่าคนเฮ็ดอยู่บ่น้อวะ
โดยบ่แม่นคนแถวนี้เนาะ
แม่น
โอ้ย
ก็บ่ได้ว่าหยังดอก
โดยโดยโดย
เฮาก็นึกในใจหั้นนะเนาะแบบเขาจะคือฮู้นี่นะ
แม่นๆ
โดย เขาเจ้าคือฮู้แท้เนาะ
อืม
เขาก็ถ่วงมาตอนเขาเป็นกะทิคือเขาถ่วง
ก็แม่นแล้วเนาะระยะเวลานั้นแล้วบ่ปะ
เวลาที่เขาเป็น
แล้วได้ก็ เงินบ่มีบัดนี้ก็ ว่าไปเบิ่งอยู่ไสเพิ่นว่าบ้านสาละวันว่าซั่น
เขาคือหูจักเขาเนาะ
สาละวันบ่อนซุม
โดย
ลานเพลงบ้านหมู่เพิ่น ก็เบิ่งก็ว่าเออคนเฮ็ด
เอาไปมาเลย
เออพาปัวเด้อ
คือเขาสิไปหาเขานี่เขายังนอนพันอยู่ยังกลางคืนเนาะ
อืม
โดย
100% แล้วคนเฮ็ดไปแล้วว่าซั่น
อืม
คนเฮ็ด
สี่หมอที่ว่าคนเฮ็ดก็เลยยาเบิ่งบาดหมอ
อืมอืม
ยา
โดย
หมอรู้จักไอ้ที่หมอที่ว่าคนเฮ็ดเนาะ
เดี๋ยวมันที่มันว่า
โดย
โดยท้องคนเพราะว่าเขาไปหาหมอ กินยามันก็บ่เซาหั่นเด้
แม่นกินยาก็บ่ลดบ่ถอยเนาะ
มีแต่เจ็บ
มีแต่เจ็บขึ้นหนาบ่ปะ
เจ็บตา
บ่มีคำว่าไข้มีแต่จ่อยลงจ่อยลง
โอ้ยเบิ่งเด้อขออนุญาตพี่น้องเอ้ย
เราลงเลยแล้วก็พูดลงละมือละมือเขา
ถ่ายมุมสูงๆ อื
แต่ว่าเขาบ่ค่อยเว้าว่าคนเฮ็ดนะเขาว่าเป็นหยังเออเจ็บตาเป็นผีตาตอนแบบนี้เขาเว้าแนวนี้แหละไอ้น้องใช้บ่ทันได้รู้จักดอก
ม
มันหลายเดือนมันหาก็ค่อยเว้ามันเป็นละ
โดย
อืม
อันนี้แต่บ่เว้าแนวนี้เราบ่เว้าซ้ำเลยบ่เล่าเลยว่าคนเฮ็ด
แต่หาผมไปหายังแต่ลุงยังบอกว่า
โดย
คือพี่น้องมาแล้วก็เออเป็นหยังมันเจ็บตามันเป็นหยัง
จะมาพังทำนาแล้วที่จะ
เป็นผีตาซ้อนมาแบบนี้เขาเว้าไปแนวนี้เลย
โดยโดยโดย
มันบ่มีแนวเว้าเลย
โดย ก็สิเว้าไปหลายแนวเขาย้านหมู่บ่เชื่อเราเนาะ
แม่น
ก็สิว่า
เอาก็จนไปถามเราอยู่หน้า
โดย
เฮ็ดมาลองเขาว่าเฮาก็บ่เชื่อดอกเบิ่งหมอเนาะ
โดย
ไปปัวเช้าเด้ปัวตัวนี้เด้
โดยผัดไข้แน่บ่ลุง
แม่ก็ไข้แน่เด้
อืม
เราว่าให้ไปแล่นเอาเอกสารขึ้นไปให้เบิ่งก่อน
โดยหักเฮาปิดตาข้างนั้นข้างนี้ยังเห็นอยู่บ่ลุง
โอ้
ข้างมันเจ็บเนี่ย
น้อยเดียว
เห็นน้อยเดียว
ช่วงนี้นี่เห็นใกล้เติบแหละ
ส่งเอกสารให้เขาแล้วบ่
กลางคืนก็เห็นแจ้งทั้งวันเบิ่งไพ่เออบ่จักว่าเป็นดอกไผ่แหละ
โดย
บาดนี้มาเป่า 5-6มื้อทำไมว่าเขาว่ามันเป็น
แม่อยู่เฮือนขาวเลยนะยังบ่สะดวก
ประดงขึ้นตาว่ะ
โดย
ไปเบิ่ง แม่คุณท้วงมาจักเขาท้วงแต่ตอนใดตอนนั้นเราก็บ่รู้ก็เลยไปเป่าเบิ่งก่อนนะว่ะ
โดย
ไปเป่า5-6มื้อมันสิมืดก็เลยมันสิมัวว่ะเออมันบ่ถูกแล้วเราว่า
โดยโดยโดย
อืม
อย่าเลย
โดย
เป่าใช่ล่ะ อย่าเป่า
จนบ่มีทางรักษาแล้วพี่น้องเอ้ยจนหมดไม้หมดมือแล้ว
แม่นบ่มีทางตา ตามไปโรงหมอมันสิจอตาโอ้
โอ
ว่า
โลกกล้วยกับจน้เบิดแหละ
เนาะ
สร้างว่าเจ้าเออ จอทำก็เจาะก็บ่เห็นหุ่งเจาะก็บ่เห็นหุ่งอันนั้น
ลูกค้าก็ต้องการบ่
หากให้เจาะหั้นนะ
หมอแพทย์ก็จะมีแต่ให้เจาะ
ย้านว่าอันนั้น
เออ
หมอเล่าในจอน่ะ
แม่น
นัก
แม่น
อยู่ในห้องหมอเขาน่ะ
วิทยาศาสตร์เนาะ
แพทย์โรงหมอนั่นแหละปะ
มีแต่ให้เจาะ ห้องหมอตา
แม่น
โดย
มีแต่ว่า
ย้านมันลามปามไปเบื้องนี้อีกหั้นนะ
เฮาพอกมือได้แหละมันจึงมาเจาะ
อื
เขาก็เลยว่าอ้าว
ม
มีแต่ว่ามันจะติดเชื้อลามไปอยู่ไปเนาะตาสิดอนออก
ลงเมือซะก่อน เออเอาเมือพักผ่อนก่อนเราว่า
บ่ให้เฮาย้านหั้นเด้
ยังติด
โดย
มีเงินมีทองแล้วว่าเมือพักผ่อนอยู่บ้านซะก่อน
เสื้อ
มันติดเชื้อไปคือแนวนั้น
จั่งใดก็เออยามพร้อมมีเงินมีทองสิมาเจาะเขาบอกส่ำนี้แหละเขา
โดย
เออ
เขาได้ขายโจ๊ะที่เล็กเขาจะบอก
บ่ทันได้บอกราคา
บ่ได้ถามราคาเนาะ
หลายเตือนอยู่แล้ว
อืม
แม่นแต่จำแม่นนั่น
ค่าตานี่นะมันก็ล้านปลายแล้ว
โอ้ยแพง
ค่าหน่วยตาบัดค่ามือก็เจ้าอีกเด้
อืม
โดย
โอ้ตายยัง
แล้วคนมีเงินก็บ่แพง
แพง
แม่นบ่แพง
แม่นถ้ามีเงินก็คือว่าบ่แพง
หาไปทางนั้นน่ะแพง
จอกระบอดบ่จอกระบอด
แม่น
ก็เห็น FC คอมเมนต์แนะนำอยู่เนาะลุงเนาะในช่องลุงไปถ่ายก็เพิ่นว่าให้ไปลอกตา ลอกตาอยู่ไทยบ่ แต่ก็
แม่นอยู่คันเฮามีเงินน่ะ
แต่กี้มันบ่ได้ดำแบบนี้แต่เฮาขึ้นไปห้องหมอตา
แม่นพี่น้องเอ้ย
ขาวเบิดเลย
มันขาวไปเบิดมันขาวไปหน่วย
ชัวร์เลยบ่ปะ
เออมันขาวเบิดหน่วยเลย
โดย
เก็บแล้วมันขาวไปเบิดเลย เอาขึ้นไปน่ะเอายามาหยอดน่ะสอง มาบ้าน 2-3 มื้อ
สองหลอด
ตาดำมาเบิ่งเกลี้ยงคือเก่าตาเห็นหุ่งคือเก่าแหละ
โดย
อ้าวไปเฮิงมาบัดขาวมัวก็เริ่มหยอดยาหลายก็มัวไปเลย
สัวไปอีกบ่ลุง โดย
มันเป็นน้ำยาหยอดกับพวกห้อง
อืม
เขาจะมาคอมเมนต์ว่าบ่ต้องกินยาเด้อว่าซั่น
โดย
โอ้
มีแต่ไปลอกอย่างเดียว
เขาเจ้ามีแต่อยากให้ไปลอก
เออ
เขาเจ้าแนะนำมาให้ไปลอกตา
กินยามันสิสะสมเขาสินั่น พอกินยาเมทามินมา2-3วันนี่
โดย
ได้ว่า คิดสิว่ากิน
เรื่องมิน
บ่กับยาเด้มันมียาต้านเชื้อนำได้กิน
ตันเสือกินเด้ตะกี้เขา
โดย
ยาต้านเชื้อ
ก็ให้เขาพร้อมยาตันเสือนะ
ยาต้านเชื้อ
โอ
สุดละหา
้
ยาต้านเชื้อเอาลงมาขังลูกชายเอา
ปุ๊กพู เรา
โดยโดยโดย
เขาตลอดลานคนเป็นแพทย์มันว่าให้เขาตลอดยาตันเสือ
อืม
พอยันติดเชื้อมันไปหน่วยนั้น แต่เขาคุ้ม
เขา ยาต้านเชื้อกินยาต้านเชื้อ
โดย
หมอเขาแนะนำเนาะเขาก็จะที่ว่าไม่ได้
จักสิ
พวกมันขาวนี่ ก็จะส่องกล้องมึงเนาะเขานำมาเบิ่งเห็นนี่บ่เห็นในมือพอแวบๆหรือว่ามือเห็นเอ้าก็เจ้าก็เลยสิว่ามันขาวมันสิเห็น
โดย
สาครแต่มันบ่ได้เห็นนะ
ได้จังได
เออแล้วก็เห็น
แต่ตามันสั่น
โดย
จะเห็นบ่บ่เห็น
เขาเจ้าอัดตาแม่น้องนั่งเลยเข้าไปนะ
เขาจะเอาอีหยังมาให้เบิ่งเอาเด้เขาไปส่องข้างในนะ
เห็นบ่ก็จะเบิ่งมือเห็นบ่แวบมาบ่จัก
คนประเทศนั้นไหน อันมันเป็น
มันบ่เห็นอันนั้นตามันดีนะใช่ไหมนั่นน่ะ
มันมือ
โดย
บ่เห็น
มือมันเห็นอยู่เอ้าติ้งแบบกับมือเบิ่ง
ก็ฮู้อยู่เนาะเห็นอยู่
แม่ก็เจ้าเฮ็ดให้เบิ่งเขาเบิ่งมือก็เจ้านี่ติ้งแบบเอ้าเขาคือเห็นหักตาเนี่ยขาวเบิดเลยน่ะ
โดย
แล้วคนก็แนะนำว่าให้ไปหมุกโอ้ย
โดย
คนจะเว่ากันอยู่จะขึ้นไปกวดอยู่สวรรค์ขึ้นอีกคนไปกวดเบิ้งเขาว่าบ่เก่านั่นบ่น้องหมอด่านั่น
ว่าอยากไปเช็คเบิ่งนะว่า
ว่าจะขึ้นไปกวาดพี่น้องก็แต่ผมบ่มีเงินเดี๋ยวนี้เนาะ
มันบ่มีเงิน
ด่ากันซื่อๆชอบผัวเมียเว้ากันว่า
โดย
เว้าซื่อๆ
กินข้าวแล้วนี่เฮาสิ ไล่สดเปิดรับบริจาค
โดย
ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดี
จังใดก็ฝาก พิจารณาในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใหญ่ใจดี
ฝากพิจารณาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เคสนี้ก็ได้เนาะ
ฝากเข้าไปเบิ่งเนาะ
โดย
พอน้องมินลงไปลงคลิปก่อน
โดยฝากเบิ่งฝากพิจารณาในพี่น้องเคสนี้ก็ได้เนาะ
แล้วก็ฝาก การเข้าไปเบิ่ง ให้กำลังใจเนาะ
ให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย
บ่มีหยังซอยกันฮะซอยเป็นกำลังใจเนี่ย
แม่
โดย เพราะว่าเพิ่นก็ทรมานมาก็
บ่มีหน่อยบ่มีหลาย
ดน
มีหน่อยก็ซอยหน่อยมีหลายก็ซอย
หลาย
8 เดือนเข้า9
หลาย
ตั้งแต่เดือน6
เดือนแล้วเด้
9 เดือนแล้วบ่
หลายคนซอยกัน
ว่าสิเข้า9 เดือนแล้ว
เดือน7 เดือน8 เดือน9 10 11
โดย
หลายคนซอยกันหน่อยๆมันก็กลายเป็นหลายพี่น้อง
12 1 2 3 4
โดยแม่นนั่นแหละเนาะ
1 2 3
พอได้
จังใดก็ฝากพิจารณาในพี่น้องเนาะ
นี่นะ
10 เดือน
ไปหาหมอนี่แหละ
10 เดือน
รักษาตาตัวเองนี่แหละก่อน
โดย
เป็นมา10 เดือนแหละ
ลงหน้าไปแล้ว
10 เดือนนี่แหละ
โดย
มาสิลงหน้าได้เดือน6
ไปหุ่นหน้า
โอ้ยเนาะ
คือถ้าเป็นนักๆก็เริ่มเดือน7ดับ
โดยปะ เฮาก็เห็นอยู่เพิ่นลงไปเป่าตอนนั้นเฮาก็นึกว่าเพิ่นสิเซาไปเลยหั้นเด้
แม่น
เป่าแล้วเขาจะเอาเป่าแบบลบใส่ซื้อบอกได้ได้แบบ
ออกพักเทียมแล้ว
แสบเด้อลุง
เป่า
แอบขึ้นกับไข่คนนั้นแต่ยัง
โอ
บ่แซ่บ้เป่านะ กับพ่อฮู้จักที่ดอกแสบนะ ไปเป่า4มื้อกันเด้ลงเช้าลงแลง
โดยโดยโดย
เป่ามันก็บ่นั่นก็เลยยา
บ่ถอยเนาะ
เขาก็ใช้มามื้อสองมื้อถึงพักธิดาเลย
โดย
ถึงพักธิดาไปว่า ไป3มื้อพักธิดาเนาะ มื้อวันชินดับมาขึ้นพักธิดา
เดือน7ดับเลยเนี่ย
ขึ้นไปแล้วก็เพิ่นโผดให้เฮาแล้วก็ โผดได้แล้วก็กินข้าวเนาะตอนเที่ยงนี่
โดย
บ่ายโมงนี่ก็ลงมา มาฮอดบ้านทางแหวงมา
หมอเทียมนะคะ
ข้ามที่ได้ทางไหนวะ
จังได๋ก็ฝากพิจารณาในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะทางผู้ใหญ่ใจดี
นี่ ไปทาง โสดนะไปทางบ้าน
ผู้ที่เคย
ไปเอาเข้าไป
ซื้อของ
โพสแก้วขึ้นไปแล้วทางแววันโทนเห็นอยู่
ซอย เป็นสะพานบุญให้พ่อมินี่เป็นสะพานบุญให้เนาะไปช่วยเหลือหลายๆเคสก็ได้เนาะอันนี้ก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลได้พี่น้องเอ้ย
ทางแววันโทนลงทางที่
พี่น้อง อ้ายแม่มินนี่อ้ายพ่อน้องมอสพี่น้องเอ้ย เนาะโดยพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วก็
โดยต้อง ฝากพิจารณาในเด้อเนาะขอความช่วยเหลือทางผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆพี่น้องเอ้ย
ไปอัน
คิดว่าตามัน
แยกแน่นี่เด้
โดยเนาะ
ต้อง
มาดูน้องซ่องนะ
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้
เอาไปใส่หวยใต้
เฮาสิไปอัปโหลดคลิปซะก่อนจักหน่อยเพิ่นสิไลฟ์สดพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวไปใส่บ้านโบกหัวน้ำสาง
ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องปองไปสุขุสุคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
คันเข้าไปทางนั้นมาแว่อยู่บนต้น ทางแว่มันขึ้นมาเตอร์แต่แค่ขึ้นมาเตอร์
พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี